คุณเล็กพอจะบอกได้ไหมฮะว่าก่อนบูชาหลังบูชามีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างครับ
แตกต่างค่ะ เพราะว่าตอนที่จะบูชาก็คาดหวังมากเลยนะว่าจะต้องเห็นอะไรแตกต่าง พอวันที่ได้รับยันไปอ่ะ ได้รับมาวันที่15ธันวาค่ะ วันที่16ก็ถูกหวยเลขท้าย3ตัว3ใบ
คุณเล็กปกตินี่ถูกบ่อยไหมฮะ
ไม่ถูกเลยค่ะ
ไม่เคยถูกเลย
ปกติ ปีนี้ทั้งปีเคยถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวแค่2ใบ แล้วก็ซื้อทุกงวดจะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ตลอดแต่ไม่ค่อยได้ถูกอะค่ะ
คุณเล็กเชื่อในพุทธคุณของมหายันนี้ไหมฮะว่าส่งผล
เชื่อค่ะ เพราะว่าล่าสุดก็ ติดโควิด เสร็จแล้วก็ ติด สติกเกอร์เป็นยัน10ทิศที่ข้างหลังโทรศัพท์ ตอนติดก็นึกอยู่ว่าขอให้วันนี้ตรวจแล้วเจอขีดเดียวแต่มันเพิ่งวันที่3เอง พออธิษฐานแล้วก็สวดตามใบเสร็จแล้วก็ตรวจ ผลก็เป็นขีดเดียวจริงๆอ่ะ
อือฮึ
ก็เลยแบบตื่นเต้นมากวันนั้นก็ขนลุกเลยรีบไปบอกแฟนว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าเราเจอ2ครั้งแล้วภายในเดือนธันวานี้เลย
อ่าฮะ
ค่ะ
คุณเล็กไม่ทราบว่าบูชาขนาดเท่าไหร่ไปอะครับ
ขนาด50 คูณ 50
ศิวลีตรงนาค
ศิวลีค่ะใช่
พระศิวลีตรงนาคนะฮะ
ค่ะ
ครับ คุณเล็กไม่ทราบว่าคุณเล็กบูชาจากท่านไหนไปครับ
อาจารย์อั๋นค่ะ
บูชาแล้วได้ของแท้แน่นอน100%ใช่ไหมฮะ
ของแท้แน่นอน 100% อาจารย์อั๋นค่ะ